บางคนอะเล่นน้อยก็ได้เว้ย เล่นเยอะก็ได้ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ลุงแค่จะโชว์ว่าเล่นน้อยๆลุงก็ได้ให้ดูนั่นแหละเหตุผล
ครอบครัว Family สิบสาม อี ที ครับ สิบสาม อี ที Station สายซื้อ free spin ค่ายเกม พี จี ครับ สิบสาม อี ที ยาปั่นเกมค่าย พี จี ช่อง สิบสาม อี ที โรม เป็นทริคเกมโจ๊กเกอร์โรมาครับ สิบสาม อี ที แอล เอส จี Gamer เกมไฮโลน้ำเต้า น้องใหม่ ฝากไว้ด้วยครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ สิบสาม อี ที อยากครับผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม สำคัญสุดเลย คอมเมนต์ให้ด้วยครับ กลับเลยครับผม สำหรับวันนี้เราอยู่กับสมบัติพูดจิ๋ว ว้าว แปลกนะ เล่นเกมเดียวด้วย น้องบอกว่าอยากให้ช่วงนี้เป็นซีรีส์ใหม่ ซีรีส์เบี้ยน้อย หอยน้อยครับผม โอเค อยากเล่นเกมใต้คลิปมีไลน์อยู่นะครับ ทักมาในไลน์เพิ่มเพื่อน แล้วสามารถร่วมสนุกไปด้วยกันได้อย่าลืมพิมพ์แอดด้วยนะครับ มันมีแอดนะ พิมพ์ไม่ครบนะ ทำไมต้องเล่นเกมของอันนี้ต้องบอกก่อนเลยครับว่า เพราะว่ามันสามารถฝากเข้าถอนออกแค่หนึ่งบาทเท่านั้นเอง วันนี้ลุงก็เลยโชว์ซีรีส์เบี้ยน้อยหอยน้อยครับผม และพิเศษครับสำหรับทุกคนที่ดูถึงตรงนี้คุณจะได้รับสิทธิพิเศษสองอย่าง หนึ่ง เข้ากลุ่มกิจกรรม ในกลุ่มกิจกรรมมีของรางวัลมากมายเลยครับผม อยากได้ไหม อยากได้ต้องรอฟัง อันที่สองครับ สูตรสล็อตครับ จากนี้ไปการเล่นสล็อตทุกครั้งจะมีความหมายแล้ว อยากได้สูตรสล็อต อยากเข้ากลุ่มกิจกรรม ใต้คลิปมีลิงก์อยู่ คลิกเข้าไปในลิงก์แล้วไปขอเลยครับ บอกเลยว่ารับไปแบบฟรีๆ ไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้น มาเล่นเกมกันดีกว่า สไตล์ลุงนะ ต้องหมุนอัตโนมัติ อืม อืม ขนมปัง อืม ขนมปัง เออ หลายๆคนอาจจะไม่รู้นะ ลุงชอบกินขนมปังเว้ย ตอนเช้าๆอ่ะ แล้วลุงอ่ะ ไม่กินกาแฟ
คำเตือน ไม่ควรลอกเลียนแบบ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชม
เออ งงมาก อ่ะ ไลน์ทักมาละ เด้งมาเลย อืม เดี๋ยว มันมีไลน์มา เออ คนทักมานะ เราก็ต้องคุยกับเขา <laughs> เอ้า มารยาทนะ มีคนทักมาเราต้องตอบนะ จะตอบยังไงก็ช่าง อือ ฮ่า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  สติกเกอร์ หรืออะไรก็ตาม แต่สำคัญสุดนะ ถ้ามีคนทักมาต้องตอบ จะเงียบไม่ได้นะครับทุกคน อันนี้ผมบอกไว้ก่อน ฝากไว้ สำคัญนะ บางคนอาจจะมองว่า โอ้ก็กูไม่อยากคุย ก็คุยแบบตอบแบบไม่ตอบอะครับ ทำแบบนั้นไปเถอะ เชื่อผม อู้เลยต้องหก เยอะอยู่นะ เสียดาย เกมเนี้ย เกมอะไรนะ <laughs> สมบัติผู้จิ๋วไม่มีซื้อสูตร เอ้ย free spin ถ้ามีซื้อ free spin นะ แจ๋ว โอ้โห บวกมาสิบสาม เยอะนะคุณ แทงสองบวกสิบสามอ่ะ ไม่น้อยนะ โชว์ก่อน นี่แหละครับ ซีรีส์เบี้ยน้อย หอยน้อย ขอ ขอ ขอหมวก หมวก หมวก อือหือ พอหมวกบวกเอาไปป่าป่าป่า ไปหน้าเลยหอยมะนาว หวก ขากลับรถเสือกยังหวก <laughs> เพลงมา บางคนเนี่ยสงสัย เอ้ยลุง ทำไมรอบนี้ไม่ทำแนวตั้ง ก็อยากโชว์แนวนอน ไม่ได้เล่นสองเกมแล้ว <laughs> วันนี้เล่นเกมเดียว ก็แนวนอนดิ เต็มๆเลย เออเตอะ <laughs> ลุงสักอย่าง อุ้ย สวย ได้ ได้ไวด้วย สวยเลย โอ้โห เสียดาย ไม่ใช่เกือกม้า ถ้าเกือกม้าล่วงนะเมื่อกี้ มันแบบ ปรึบเลย เฮ้ย ยังได้อยู่ ถ้าเกือกม้าล่วงคือปรึบ อื้อหือ ลุ้นเกือกม้าจริง เด้อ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  เด้อเด้อ อ่า อ๋อ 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 โอ้โห ทั้งแถบ สวยว่ะ อืม อือหือ ทำไมไม่เป็นเบียร์นะ โอเค ไปกัน เบาๆครับ เบาๆทุกคน โอ้ ขนมปังสวย พัมพะรัมพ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 ัม พัมพัมอย่าลืมนะครับ นี่เป็นซีรีส์เบี้ยน้อยหอยน้อย ถ้าเห็นลุงช่วงนี้เล่น เอ่อเขาเรียกอะไร น้อยๆเนี่ย ไม่ต้องตกใจนะครับ ลุงตั้งใจ ตั้งใจให้น้อย เพราะว่า มันจะเป็นจังหวะ ลุงเชื่ออย่างหนึ่งว่า บางคนเล่นน้อยก็ได้เว้ย เล่นเยอะก็ได้ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ลุงแค่จะโชว์ว่าเล่นน้อยๆลุงก็ได้ให้ดู นั่นแหละเหตุผล แต่ก็ไม่ได้หมายความว่า จะไม่มีเสียนะ มันก็ต้องมีนะ ทั้งเสียและได้ปะปนกันไป มาดูกัน อืม อือหือ ตึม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  ตึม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  ตึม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  โอ้โห ที่สุดจริง โอ้โห ขนมปังอิ่มเลยเจองี้ลุงชอบ ขอกินขนมปังหน่อย สวยเวอร์แถมได้ดีด้วยโอ้โหยาว ยาวว่ะ จัดไปโอ้โหไม่ได้ตัวดีๆวะ อืมโอ้โห น่าจะหมดแล้วมั้ง เอายังได้อยู่ scatter สองตัวโอ้โหเจจะร่วงเหรอตรงกลาง แหม ได้มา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 สิบเอ็ด ไม่น้อยนะ ผมบอกแล้วซีรีส์เบี้ยน้อยหอยน้อยบางคนบอกโอ้โหเสียเวลาดูใจเย็นดูไปก่อน รับรองมีแต่อะไรดีๆ คนจะได้เห็นว่าเฮ้ยกูไม่จำเป็นต้องลงทุนกับมันมากมายขนาดนั้น เหมือนบิตคอยน์เมื่อก่อนรู้ป่ะราคาบิตคอยน์ตอนที่ขาย ตอนแรกเท่าไหร่เหรียญละพันห้าหนึ่งพันห้าร้อยบาทตอนนี้เท่าไหร่ ล้านแปด คิดดูถ้าตอนนั้นซื้อบิตคอยน์ไว้สัก สิบเหรียญตอนนี้เป็นมหาเศรษฐีอ่ะ เหมือนกัน การลงทุนไม่จำเป็นต้องลงทีละเยอะๆเว้ย ค่อยๆเรื่อยๆตามโลกไปเรื่อยๆแค่นั้นก็พอแล้ว เหมือนกันเนี่ยเอ้าถ้าอยากเล่นเล่นนิดๆหน่อยๆจะเป็นอะไรไป จบ เรื่องแม่งง่ายมาก คิดแบบนี้ครับแล้วทุกอย่างจะจบจะง่ายเลย อืม โอ้ยขอสิบเถอะ จะได้หายไปทั้งแถบเออ โอ้ยากแล้วขออะไรดีล่ะ เอ้ยตัวดีตัวดีตัวดีโอ้โหเจ๋วว่ะขออะไรอีกอะ อะไรดีอะสิบอ๋อ โอเค ดี อืม อืม โอ้ เกลียดใบไม้ว่ะไม่ค่อยออกอ่ะ คือถ้ามันออกจะไม่ว่าเลยไม่ค่อยออกแล้วจะออกมาทำไมวะ ว้าย งิดงิดนอ งิดแท้แท้ อืม โอ้ยเบียร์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  นอกจากเบียร์นะเว้ย สำคัญสุดนะ คือ คืออะไรรู้ รู้ป่ะ คือ scatter เออ นี่รอ scatter อยู่ มันต้องมาดิ ไม่มา ไม่ออกไม่ออกได้ไงต้องออกเลย ถึงเวลาแล้ว มาเถอะ อืม เอ้ยผมลืมกดเทอร์โบเนาะมันนานเกินไป เดี๋ยวกดอีกสักห้าสิบครั้งนะครับทุกคน ตึงตึง โอ้โห อืม อือหือ ขอ A ว่ะ A ต้องมาว่ะ อือหือ อะไรกับเนี่ย โอ้สิบมาดีว่ะสวยเลย โอ้ยวาย เจไม่มา เฮ้ยเจไม่มา อะไรอะคิวอะ โอ้โหคิวจริงด้วย แล้วอะไรอะ มันเป็น ไบต์หมดแล้ว มาห้าสิบครั้งเมื่อกี้น่าจะกดเทอร์โบไงลืมลืม โอ้เมื่อกี้นี่โทรศัพท์เข้าขออภัยด้วยมาต่อเมื่อกี้ชนะไปสิบสี่เสียดาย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  ไปต่อ ไปต่อ อืม อืม อืมอืม ตอนนี้ก็สิบเอ็ดนาทีแล้วนะครับต้องบอกว่าชีวิตจริงสิบเอ็ดนาทีแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าถึงไหน โอ้โห ไม่ติดเลยโบนัส โบนัสอะ กับโบนัส กับโบนัสอะอยากได้โบนัสอะ จัดโบนัสมาหน่อย เลบรอส ขอโบนัสหน่อยฉันต้องการโบนัส แต่ก็ ถ้าหากว่า เนี่ยครับหนึ่งรวมแล้วหนึ่งร้อยครั้งโดยประมาณเดี๋ยวถ้าไม่ได้ก็จะหยุดนะครับ อย่างที่บอก จะยังไงก็ช่างครับเล่นได้เล่นไม่ได้ต้องเลิกสำคัญสำคัญสุดเลย นี่เป็นซีรีส์เบี้ยน้อยหอยน้อยยังไงฝากไว้ด้วยครับ เอ๊ะ โอ้ เออผมว่าแล้ว เอ ต้องมา มันลงมาก็สบาย อ้าว เอ้า โอ้ยคิวสวย คิวสวย อืม อืม เกือบไป ทำท่าเหมือนจะมา โอ้โหนี่ถ้าเคได้ทั้งแผงนะ เจ็ดแปดหมื่นต้องมีจริง ขอโบนัสทีนึงนี่สิบสามนาทีแล้วโอ้โหมันนานไปแล้ว มันนานไปแล้ว อ่ะโทษนะครับเมื่อกี้มันหลุด เดี๋ยวต่อครับอีกประมาณยี่สิบครั้งจำได้ เมื่อกี้มันหลุดไปพูดแล้วก็ หลุดจังเลย แหมช่วงนี้หลุดน่าดู ไม่รู้ทำไม โอเค ช่วงนี้เน็ตมีปัญหานะครับผมก็สงสัยอาจเป็นเพราะอากาศหรือเปล่า อากาศที่มันเปลี่ยนแปลงเหมือนใจเธอที่มันเปลี่ยนไปพาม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  อ๋อช่วงเงียบแล้วจะเงียบยาวโอ้ไม่เงียบนี่โอ้โห โอ้โห โอ้ย มาครับอีกสิบครั้งสุดท้าย มาดูกัน สิบครั้งสุดท้าย จัดมาหน่อย ขอหน่อย ขอมือเธอหน่อย ไว้คอยกระจับให้ชื่นใจ ขอมองตาหน่อย ไว้คอยเตือนมึงเข้าใจเย่ ขอมือเธอหน่อย ไว้คอยเป็นแรงผลักดัน ที่แสนยิ่งใหญ่ อืม อีกห้าครั้งสุดท้าย ขอทีนะ โบนัสเข้าสักที ทีเดียว เอาทีเดียวพอจริง ขอแค่ทีเดียว จริง เอาทีเดียวคือจบเลย จบทุกสิ่งทุกอย่าง อืม โอเค แม่ ไม่เป็นไร เดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่ คลิปหน้า คลิปนี้ลงไปก่อน สวัสดี